สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายเอาไฮไลท์เซตที่หนึ่งนะคะ ของทีม Hyundai Capital กับทีม Pepper saving มาให้เพื่อนๆแฟนวอลเลย์บอลได้ชมกันค่ะ เรามาดูเกมในเซตที่หนึ่งกันนะคะ สำหรับแต้มแรกนี้นะ จะเป็นของใครค่ะ อ่า ลิเบโร่ของทีม Hyundai เหนียวมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นโมมาตบลงไปค่ะทุกคน ได้เป็นแต้มของทาง Hyundai ก่อนค่ะ น้องสองวิภาวีอยู่ในเสื้อสีเหลืองเบอร์ยี่สิบสามนะ เอาละค่ะ ทางทีม Pepper เนี่ยเขาก็ พยายามจะทำลายเกมรุกของ Hyundai นะคะ อ่า นี่ก็เป็นแต้มของเขาค่ะ น้อง หยอดไปเบาๆค่ะ วิภาวีรับไว้ได้นะคะ อ่า ตบลงไปเป็นคะแนนของทาง Hyundai ค่ะ ทาง Hyundai เขาก็เล่นแบบสบายๆนะคะ ไม่ได้ดูตึงเครียดอะไรเนาะ แต้มอยู่ที่แปดต่อสามค่ะ อ่า แปดต่อห้าค่ะ ขออภัย ส่งให้วิภาวี วิภา วิภาวีหยอดไปเบาๆ นี่ค่ะ เป็นแต้มของทาง Hyundai ค่ะ เสิร์ฟไปค่ะ เขาก็หยอดกลับบ้างนะคะ แต่ว่ายังงัดขึ้นมาได้แล้วก็ตบลงไปค่ะ บอลยังไม่ตาย อ่า หยอดมานะคะ น้องสองก็ขุดขึ้นมาได้ แล้วก็เป็นโมม่าหยอดบ้างค่ะ คราวนี้ก็ได้เป็นแต้มของทาง Hyundai ค่ะ โมม่าเนี่ยเขาพลังงานเยอะมากๆเลยนะ ตบทีนึงเนี่ยฝังเลยค่ะทุกคน ดูกันค่ะอ่า บอลยังไม่ตายค่ะเคาะข้ามไปก่อน โมมาตบไป แต่ทาง Pepper เขาก็ยังรับไว้ได้แล้วเขาก็รุกมาค่ะปรากฏว่าบอลออกไปนะคะเป็นแต้มของทาง Hyundai ค่ะ น้องสองก็ได้เสิร์ฟแบบหลายๆลูกติดต่อกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ตีทัชบล็อกออกไปค่ะนี่ค่ะน้องสองได้เสิร์ฟแบบติดติดกันเลยนะคะทุกคนได้เสิร์ฟหลายลูกมากๆนะ อ่าทีนี้ก็บล็อกได้นะคะเป็นแต้มของ Hyundai ค่ะผู้บรรยายชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็บอกว่าแม้ว่าน้องสองจะไม่ได้เสิร์ฟเอชนะคะทุกคนแต่ว่าการเสิร์ฟของน้องสองเนี่ยทำให้คนรับฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะรับยากนะทำให้รับบอลแรกไม่ดีค่ะ ก็คือทำลายเกมรุกได้ในระดับหนึ่งเลยนะ โมมาตบไปค่ะแต่โดนบล็อกของทางทีม เอ ไอ Pepper นะคะตบอีกรอบนึงค่ะ อ่าคราวนี้ก็เป็นแต้มให้กับทาง Hyundai ค่ะ วิ่งเข้าไปรับไม่ทันนะคะ แต้มค่อนข้างห่างค่ะนี่เห็นไหมคะเสิร์ฟมาเนี่ยน้องสองวิภาวีก็รับได้ค่ะ อ่าเป็นแต้มของ Hyundai อีกเช่นกันค่ะคือน้องค่อนข้างรับบอลแรกดีมากเลยนะ อันนี้จังหวะที่เข้าไปรับบอลไว้ไม่ทันนะคะทุกคน โมมามาเสิร์ฟค่ะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ ยี่สิบสองต่อแปด ค่ะ ค่อนข้างห่างเลยค่ะทุกคน โมมาเสิร์ฟเนี่ยแรงมากเลยนะ โอ้โห ผู้รับของทาง Pepper saving เนี่ยรับไม่ไหวเลยค่ะ อ่าโดนบล็อกนะคะเป็นแต้มของทาง Hyundai ค่ะ ยี่สิบสี่ต่อแปด เป็น set point ของทาง Hyundai แล้วนะคะ ทีนี้เขาก็เสิร์ฟเสียไปเองค่ะจบเซตนี้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเก้า ค่ะทุกคน จบลงไปแล้วสำหรับเซตที่หนึ่งนะคะยังไงฝากติดตามเซตที่สองกันต่อเลยนะคะ